ในมิตซูปาเจโร่ด้านข้างเนี่ยเราใช้วิธีการตัดต่อสายไฟเหมือนกันเผื่อลูกค้าท่านไหนจะทำเองนะจะได้ง่าย มันสามารถแกะออกมาได้โดยที่ไม่ต้องถอดกลาบข้างเนี่ยถอดออกมาแล้ว ต่อสายไฟมุมนี้เลย อันเนี้ยเราก็ต่อเสร็จแล้วเหมือนกัน การติดตั้งของเราเนี่ยส่วนที่ต่ำที่สุดของรถเป็นมาตรฐานอย่างเช่นถังน้ำมันเนี่ยต่ำแค่ไหนเราจะให้แผงเราสูงกว่า เวลาโดนเราจะโดนอุปกรณ์รถของก่อนนะวิธีการชาร์จไฟเราทำไว้ให้แบบนี้เลยทุกคันเลย เอาฝั่งที่เหลือเนี่ยไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านทั่วไป เราจะให้ตรงนี้ไปแค่5 เมตรนะครับ มากกว่านี้ต้องจ่ายเพิ่ม อีกหนึ่งคัน ในรถมิตซูบิชิปาเจโร่คันนี้เราก็จะมาติดตั้งแอร์ขนานหรือว่าแอร์ร่วมในรถ หรือว่าแอร์ที่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราพามาดูอีกหนึ่งคันกับการติดตั้งแอร์ขนานหรือว่า แอร์ร่วมแบบที่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ ในการที่เราจอดอยู่แล้วก็เปิดแอร์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องติดสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวเราพามาดูว่ารถคันนี้ที่เราติดตั้งเสร็จแล้ว มีอะไรตรงไหนตำแหน่งตรงไหนที่เราดัดแปลงและแก้ไขนะ มาตามมาดูเลย เริ่มต้นจากการที่เราติดตั้งคอมเพรสเซอร์ในคันนี้เราติดตั้งด้านล่าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกครั้งนึงแต่ว่าตอนนี้เราพามาดูด้านบนก่อนที่เรา ดัดแปลงแก้ไขมุมไหน มาตามมา จุดที่เราดัดแปลงก็คือตรงนี้ก็คือเราจะดัดแปลง พัดลมเป่าคอยเย็นเนี่ยเราจะต้องใช้รีเลย์2ตัวตัดซึ่งอยู่ตรงนี้ไม่น่ามองเห็นว่าเราเก็บงานไปแล้ว ประมาณนี้ แบบนี้เราจะต้องตัดต่อทั้งหน้าและหลัง ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง มาตรงนี้ ในมิตซูปาเจโร่เนี่ยมันจะทำง่ายนิดนึงคือด้านหลังเนี่ยด้านข้างเนี่ยเราใช้วิธีการตัดต่อ สายไฟเหมือนกันคำว่าตัดต่อคือการที่เราติดรีเลย์เข้าไปนะครับ ตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ย เผื่อลูกค้าท่านไหนจะทำเองนะจะได้ง่าย มันสามารถแกะออกมาได้โดยที่ไม่ต้องถอดกลาบข้างเนี่ยถอดออกมาแล้ว ต่อสายไฟมุมนี้เลย อันเนี้ยเราก็ต่อเสร็จแล้วเหมือนกัน ไม่เปิดให้ดูละ <laughs> ที่เหลือก็จะเป็นพวก สายไฟเนี่ยเราจะเดินมาด้านหน้าไปหากล่องไฟด้านโน้น แล้วก็ ตำแหน่งที่ติดตั้งรีโมทมาดูตรงนี้ นี่เลย ต้องถ่ายฝั่งนู้นไหมถึงจะมองเห็นไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปฝั่งนู้นเลย วันนี้เราเอารีโมทไว้มุมนี้ มองเห็นเนาะมองเห็นใกล้ๆไหม ตรงนี้ก็คือตำแหน่งที่เราติดตั้งจอรับรีโมท speed ปรับพัดลมของแอร์ไฟฟ้า เวลาเราดับเครื่องเนี่ยเราก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ แต่เรายังไม่ลองให้ดูเดี๋ยวจะพามาดูว่า อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเขามี อะไรบ้างที่ถึงจะทำให้เปิดแอร์ไฟฟ้าได้ ตรงนี้มุมด้านล่างนี้ มุมด้านล่างนี้ ลูกค้าเขาได้ทำแบบนี้โซฟามาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ตรงนี้ก็เลยมีที่ไว้วางแบตเตอรี่และอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรา ชุดนี้ทำมาจากไก่ปาเจโร่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่าอุปกรณ์ไฟที่เราใช้เนี่ย อันนี้เป็นแบตเตอรี่280จะใส่พอดีเลย เราไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยพอทำมาเสร็จเนี่ยก็จะใส่แบตเตอรี่280ขนาด24โวลต์ ชาร์จนะวันนี้เรามีชาร์จจาก ไดชาร์จรถยนต์แล้วก็ชาร์จจากไฟฟ้าบ้าน การชาร์จไฟฟ้าบ้านเนี่ย เราต่อสายแบบนี้ให้แต่ว่าเวลาเราจะชาร์จไฟเนี่ยเราสามารถเสียบจากด้านหน้ารถได้เลยเราจะทำสายไว้ให้เรียบร้อยเป็น power plug ชาร์จจากด้านหน้ารถก็ตรงนี้เขาจะทำงานเองอัตโนมัติเลย ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้เราก็สามารถเปิดแอร์ไฟฟ้าได้นะ แต่ในรถคันนี้เขาจะมีอินเวอร์เตอร์ด้วย ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น ในกล่องเนี่ยเขาค่อนข้างร้อนเอาเลยมาไว้ตรงนี้ให้ นะมีอินเวอร์เตอร์ ใช้ไฟฟ้า ที่เป็น220โวลต์นะอันนี้ปิดละ ปิดก่อน ตำแหน่งตรงนี้ นี่เราก็เอามาใช้ตรงนี้เราได้ติดตั้งไม่ว่าจะเป็นปลั๊ก power outlet ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบนี้ และไฟ220ออกมุมนี้ สามารถเปิดปิดจากมุมนี้ได้เลย12โวลต์ และไฟ220โวลต์แบบนี้ มาเดี๋ยวเราพาไปดูด้านล่างก่อนที่เราจะมาเปิดแอร์ ว่าแอร์เนี่ยทำความเย็นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะว่าแอร์เนี่ยเวลาเราเปิดแล้ว ลมเขาจะออกทุกท่อเลย ไปเดี๋ยวไปดู คอยล์ร้อนด้านล่างก่อน เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ร่วมกันระหว่าง การ ติดตั้งคอยล์เย็นคอมเพรสเซอร์และคอยล์ร้อนจะต้องมีนะครับแอร์ถึงทำความเย็นได้ไป ด้านล่าง ที่เราติดตั้งแผงคอยล์ร้อนในรถมิตซูบิชิปาเจโร่เนี่ยเราจะติดตั้งแผงคอยล์ร้อนเสริมไป1แผงแต่ว่าใช้แผงเดิมของรถด้วยนะแต่ว่าอันนี้เสริมไปอีก1แผงเพราะว่าการระบายความร้อนอาจจะ ไม่พอเพราะด้านหน้าติดพัดลมตัวเดียว ตรงนี้ก็เป็นคอมเพรสเซอร์อันนี้ก็เป็นแผงการติดตั้งของเราเนี่ยนี่ดูเราจะใช้ ส่วนที่ต่ำที่สุดของรถเป็นมาตรฐานอย่างเช่นถังน้ำมัน ถังน้ำมันเนี่ยต่ำแค่ไหนเราจะให้แผงเราเนี่ยสูงกว่าเวลาโดนเราจะโดนอุปกรณ์รถก่อนนะเพราะว่าตรงนี้เขาอ่อนแอ ครับนี่แหละอันนี้คอมเพรสเซอร์ อันนี้แผง ครับด้านล่างก็มีเท่านี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกัน หลังจากที่เราได้ ดูระบบการทำงานของแอร์หมดทุกจุดแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดวิธีการใช้งาน ส่วนแอร์เนี่ยจอรับรีโมทแอร์เราสามารถกด manual ก็ได้หรือว่าจะใช้รีโมทก็ได้วันนี้เรารีโมทไว้ไหนวะ รีโมทไว้นี่ <laughs> แต่ว่าวันนี้เราเปิด manual ให้ดูแล้วกันก็กดปุ่มเปิดเอา เดี๋ยวเราไปปิดฝาท้ายก่อน นี่พอเราเปิดแอร์ เนี่ยลมก็จะมาออกทุกช่องของรถที่มีนะครับเพราะว่าในปาเจโร่คันนี้ รุ่นนี้ก็จะคล้ายๆกับ Fortuner คือช่องลมเนี่ยเขามีทั้งหน้าและหลังลมก็จะออกหมดทุกช่องเลยถ้าความเย็นก็จะออกทุกช่องเนี่ยตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนเนี่ยเราเปิดมาที่36องศาดูถ่ายดูตรงนี้ดิอุณหภูมิเขาเริ่มลดอ่ะอันนี้เราเร่ง speed นะอุณหภูมิก็ลด ก็คือการทำความเย็นนะครับเนี่ยจาก36เหลือ31แล้ว <laughs> อันนี้เราเปิดประตูไว้4ด้านเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เราเปิดแอร์ไฟฟ้าแล้วโหมดที่เราใช้เนี่ยก็จะมี low medium high ตอนนี้ เราใช้โหมด medium หรือว่า eco mode อยู่ ถ้าเราเปิด high เนี่ยก็จะทำความเย็นได้ดีกว่านี้แต่เราใช้โหมดนี้ใช้โหมดเนี่ยดีกว่า จะได้ประหยัดพลังงานเพราะว่าแค่นี้ก็เย็นแล้วเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย ก็ เนี่ยลดลงมาเหลือ27ละเห็นปะ ลดลงมาเหลือ27ละ ก็ไม่วัดให้ดูแล้วเพราะว่าดูจากตรงนี้ก็ได้ <laughs> ว่าที่แรกเราตั้งใจจะเอาที่วัดอุณหภูมิมาวัดที่ช่องทางออกให้ดูแต่ว่าไม่วัดละเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยเราเปิดแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยอุณหภูมิเขาลดลงมาเหลือ25แล้ว ก็ในการติดตั้งแอร์ขนานหรือว่าแอร์ร่วมในรถ มิตซูบิชิปาเจโร่นะก็มีประมาณนี้ครับ ท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์ที่ ลงตามหน้าเพจครับ สำหรับวันนี้ครับผมสวง DIY นะครับก็ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องแอร์ไฟฟ้าหยุดทำงานนะครับพอเราดับเครื่องเราก็สามารถเปิดแอร์ไฟฟ้าอยู่ในรถได้ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ